สวัสดีครับทุกท่าน ตอนนี้ผมก็พาทุกท่านกลับมาที่แปลงหญ้าทดลองของเราอีกแล้วนะครับ คือคลิปก่อนนะครับ ผมได้ทำการทดลองใช้ดอก coring 5/8 DIY มาเจาะเพื่อระบายอากาศ ทดสอบพื้นที่ 1 ตารางเมตรจุดนี้นะครับ แล้วก็ทำการกั้นเชือกไว้ ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วครับ 7 วันหลังจากที่เราได้ทำการ coring ถ้าเปรียบเทียบกับรอบๆแปลงกับพื้นที่ที่ผมกั้นเชือกไว้นะครับ สีของหญ้าจะมีความแตกต่างกันชัดเจนเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูที่แปลงหญ้าใกล้ๆกันเลยนะครับ ทำการถอดหลักออกเลยนะครับ เพื่อที่จะได้เข้าไปดู ได้ง่ายๆ จุดนี้จะมีหญ้าเบอร์มิด้าปนอยู่นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ หญ้าเบอร์มิด้าก็จะฟื้นตัวได้เร็วเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหญ้า พาสพาลัม หญ้าประธานของเรานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูดอก coring ที่ผมเจาะไว้อยู่นะครับ ทรายก็ยังไม่เต็ม จะให้ดีก็ต้องอาจจะต้อง top ทรายอีกครั้งนะครับ เข้าไปแทนที่ของเศษ หญ้าเดิมที่เราเจาะออกมา ข้อดีของหญ้าพาสพาลัมนะครับ ก็คือ เมื่อเราให้ปุ๋ยไป จะมีการตอบสนองปุ๋ยได้ดีนะครับ สีจะขึ้นได้เขียวสดใสเร็วมากเลยนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำการเจาะไป 7 วันแล้ว สีของหญ้ากลับขึ้นมา เดี๋ยวผมจะ เจาะดูระบบรากนะครับว่า รากขึ้นมาได้เยอะขนาดไหนนะครับ เพราะถ้าหญ้านะครับมีระบบรากที่แข็งแรง ก็จะสนับสนุนให้ลำต้นแข็งแรงด้วยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเจาะ ระบบรากของหญ้าจุดที่ไม่ได้ทำการ coring ออกขึ้นมาดูก่อนนะครับ หญ้าพาสพลัมก็ยังหนาแน่นอยู่นะครับ แต่ว่าโครงสร้างนี้จะเป็นดินเหนียว จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เราทำการเจาะไว้เมื่อ 7 วันที่แล้วนะครับ เพราะหลังจากที่เราได้ทำการเจาะไปแล้วก็เปลี่ยนทรายนะครับ อากาศก็จะซึมลงไปในระบบชั้นราก รากก็หาอาหาร ได้ดีมีการแตกกอขึ้นมาใหม่นะครับ
Wow.
จะเห็นรากฝอยสีขาวเริ่มแทงออกมา แต่ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ หญ้าเริ่มมีการฟื้นฟู ตัวนี้ก็จะเป็นหญ้าที่เราไม่ได้เจาะทำ coring ไว้นะครับ ผมก็ได้ทำการเจาะขึ้นมาเปรียบเทียบ มีชั้นดินยังอยู่เหมือนเดิม ระบบชั้นรากหญ้านะครับ จะมีชั้นออร์แกนิก เป็นสีดำแล้วก็รากก็จะหากินได้เฉพาะ จุดด้านบน ตัวนี้ก็จะเป็นชั้นแทสนะครับ ชั้นออร์แกนิก ชั้นอินทรีย์วัตถุที่สะสมกันอยู่ ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ เพราะว่าจะเข้าไป บล็อกการซึมผ่านของ ระบบน้ำ การซึมผ่านของอากาศเข้าไปในชั้นเขตรากหญ้า เปรียบเทียบดูนะครับ ระหว่าง ตัวที่ได้เจาะคือตัวนี้นะครับ กับตัวที่ ไม่ได้เจาะ ตัวนี้จะมีชั้นอินทรีย์วัตถุเยอะกว่านะครับ ตัวนี้รากก็เริ่มแตก มี รากใหม่แทงขึ้นมา โอเคนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป ติดตามผลที่ผมได้ทำการเจาะ coring หญ้าไป ก็จะเปรียบเทียบให้เห็นระบบการเจริญเติบโตของลำต้นและรากนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ผม Sarawut turf care นะครับ